คือจะฟาดแน่
ระวังนะตัวที่วิ่งไปตายอ่ะ
ไฟก็คุ้มละ
ได้ไฟแล้ว
ลงไฟลงไฟลงไฟ
อยู่ท้องรอรถอี
โอ้โดนยก
ไม่โดนนะเด้อจะโดนยกตาย
อีเลยเลย
ยกแล้วยกแล้วไปวิ่งเข้าเลย
วิ่งเข้าไปอีกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยโดนว่ะ โดนบล็อกเก่า
ยี่ที่จะเข้าไปตายแล้วทีเดียว สวยไหมสวย
เสียดายวิหก
เฮ้ย
เข้าเสา
เฮ้ยช่วยผมช่วยผม เอาแก้วแรกให้แตกทีโอเคแก้วแรก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวย
เกมเราเกม
อุ้ยดูหล่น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 หล่นไปแล้วนะ
อันเดอร์เข้าหลัง
เฮ้ยช่วยต้องบอดดีผมโดนทุบอ่ะ
เอ้าตาม
ไปเลยไปเลยไปเลยมันดีผม
เดวิลกอฟระวังโดนยกเรียบร้อย
ดูหล่นไปแล้วดูหล่นไปแล้วแพ้ดูดขึ้นหน่อยดิ
มันเล่นสะพานอ่ะต้องเอาเลื่อยมาด้วยเอาเลื่อยมาช่วยหัว
ได้
ผมไม่ดูดมันกลับไปทุกตัวเลย
โอ้โห
พี่ฟุ๊กผมเกิดแล้วพี่ฟุ๊ก
โอเคมาได้ปะ
เคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อนดีไว้เอาคนก่อนเลย เคลียร์คนไปเลยดีไว้เคลียร์คนไปเคลียร์คนเคลียร์คนดีไว้เคลียร์คนดีไว้เคลียร์คนสวยดีไว้เคลียร์ไป
เคลียร์เลยเคลียร์บนเคลียร์บน
เคลียร์คนเคลียร์คน
เคลียร์บนอ่ะอีเลยสวย
โอ้กูตาย
เดี๋ยวยาไปเติมหลัง
พี่โอผมเกิดแล้วพี่โอ
ช่วยหน่อยดิอยู่กับพระเจ้าเนี่ย เอาวางแล้ว
มันอีกสวย
ขโมยดูดมาหน่อยขโมยดูดมาหน่อย
อันเดอร์จะตายแล้วอันเดอร์จะตาย
เฮ้ยตี้กูจับอยู่ตี้ ตีดอกตีมาดอกตีมาดอกตีมาดอก
รับหน่อยเอาดูด หน่อยเอาดูดมา
เอาดูดกลับมาดูดกลับมาดูดกลับมา
ไซตามะฟรีบน
วาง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 
ดูโบสดัก บน ล่างไม่ขนาดนะมีเดวิลคอปที่มาทีนึงระวังครับ ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
มา
งานแล้วหมดแล้ว
เก็บทุบหน่อย
สวย รอ
ไม่ต้อง ทันแต่ตะมาบน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดอนดออยู่บ้าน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  ดูดิดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอเคโอเค
ดีไว้ดีไว้
ระวังระวังระวังไดนาโรระวัง
อย่าตีให้มันนะอย่าตีให้มันนะอย่าตีให้มันนะ อีได้อีได้อีอีข้างบนครับ ลองดู
เตะโดนหรือว่า
เฮ้ยเรื่อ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 ย
ดูเห็นดูผมไหมล่ะยิงกลับเลย
เอ้ยเอลย่ามาย่ามาระวังระวังโดน
ไป
ไม่มีมานะ
เฮ้ยดูดลนดูดลนดูดลนสอนหน่อยสอนหน่อยสวย
เฮ้ยระวังเจ
ฟุกฟุกฟุกบนบนเห็นบนไหมฟุก
ดูอยู่ล่างครับ
เฮ้ยเฮ้ยสอนดูดหน่อยเรียบร้อยไม่มีคนสอนดูดสภาพโอ้โหไม่สอนดูดหรอจังหวะเมื่อกี้เนี้ย
เอเก้าเคลียร์คนเลยไม่ต้องไปห่วง ของที่หกแล้ว
ลองโดนลงนี้ลองโดนลงนี้ เคลียร์บอกก่อนเคลียร์บอกก่อนเคลียร์บอก
บ่อเยอะกูจับไปได้เทคเกอร์ไว้กูจับไปได้เทคเกอร์ไว้ที่บ่อสวย
เฮ้ยเก็บดูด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  เล่นได้เล่นได้เล่นได้ กี่คอนมากี่คอนมา
ที่ข้อถึกมาก
ถึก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 
เราดูกลับมาแล้ว
ไม่มีมาแล้วมาแล้ว
เอายาให้มัน
เดี๋ยววิ่งเลยวิ่ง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 
เคลียร์คนก่อนเน้นคนก่อนเลยเน้นคนไปเลย
เล่นแก้วล่างเล่นแก้วล่างเลย
มองไม่เห็น
ทุบเอลย่า
เนี่ยสอนไปแล้วสอนไปแล้วสอนดูดไปแล้วมาเก็บดูดไปเล่นก่อนคนนึง
พี่ตาเหล่าฟีพี่ตาเหล่าฟีพี่ตาเหล่าฟี
แผ่นหน้าบนแผ่นหน้าบนนะ
ไม่ตายไม่ตาย
ที่เข้ามานาน
นี่ยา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 
ระวังโดนยกระวังโดนยก
เฮ้ยไอ้ตีมาแล้วตีมาแล้วเปลี่ยนดูดให้ตีหน่อยเปลี่ยนดูดให้ตีเปลี่ยนดูดให้ตีเปลี่ยนดูดให้ตี สวยสวยไม่เป็นไรตีมึงสอนได้ตี สอนสอน ตีรอสอนอีกตีรอสอนตี
จะเข้าไปเก็บไม่ได้เมื่อกี้
ดออันเดอร์เทเกอร์ไว้ก่อนนะ
สวยสวยเฮ้ยดูดู
บนเข้าบนเข้า
สวยเก็บสวยเฮ้ย
มายกเลย
ดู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 เฮ้ยเฮ้ยเขาเข้าไปสวย
ดูยังอยู่ดูยังอยู่ ดูยัง เก็บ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 
หลังบ้าน
เก็บเราสองออกด้วยนะ
หลังบ้านหลุด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยหน่อยดิช่วยหลังบ้านหน่อย
กำลังเกิดพี่
เดี๋ยวพี่
เสาใหญ่เหรอ
พี่แม็กต้องเคลียร์คนก่อนมันเข้าไม่ได้
โอ้โหไก่คิงทำสวย
บอกหมดแล้วบอกหมดแล้ว
เฮ้ย ยายาใครว่างกินยาไหม
ยก
ถือยาไว้วางไปเลยไก่คิงไปบุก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 
เฮ้ยทุบตัว
เหี้ยเอ้ย
แดงลมมีเอีย
ไม่เป็นไรกูไม่ตายกูไม่ตายทีเดียวไม่ตายหรอก
เฮ้ยข้างหน่อยข้างหน่อยได้ทุบเอาดิ
ถือยาใครว่างถือยาเลย
ไปทุบ
โอ้ยค่ะ
ไปทุบไปทุบเอา
บนมีมานานะบน
มีมานะบนมีมานะ
สวยตี
ยาอยู่บ้านเราหมดแล้วนะ
เอลย่ามีมานะเอลย่ามีมานะเอลย่ามีมานะ
ดูไซตามะหน่อยดู
เฮ้ยเอย่ามีมานะวิ่งบนเอย่ามีมานะวิ่ง
โบทถือโบท
ตอนนี้55แล้วนะ
ยังโดนยก
เฮ้ย ซิกโอเคสวย
ไม่มีมานา
สวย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 
หลัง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 บ้านหลังบ้าน
วิ่งอยู่ไม่ต้องกันทุกคนก็ได้หลังบ้านอ่ะมาทีละคนพอมาทีละคนพอไม่ต้องกันทุกคนไม่ต้องกันทุกคนขึ้นไปดักเหมือนเดิม
เดี๋ยวเติมมาให้ทุกอยู่กันนึง
พี่แม็กเคลียร์บอลก่อนนะพี่แม็ก
ทำไมเราหลุดไปคนนึงอะสเก็ตอัพหลุดนะระวังนะ
เอ้า หาย
หลุดนานแล้วหลุดมาพักนึงนะหลุดเพราะไม่ตัวนั้นเลย
อุ้ยเดี๋ยวบอกอะไรวะน่ะสี่ตัวเลย
บอกมันนะ
อีต้องอีบอกนะ
โอ้อีไม่ทัน
เอายาก
เขาบุกแล้วเขาบุก บนมีมานานะครับ
ไปเล่นหลังบ้านเลย
โดบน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 
พี่ท็อปพี่ท็อปคนบอกนะพี่ท็อปพี่ท็อปคนบอก
บนคาร่าอยู่ล่างนะ
พี่ท็อป ดูหมดเลย ปิดระวัง
ไซตามะจะมีไซตามะเอ้ยเดี๋ยวยาก
เก้าเฮ้ยเลยเลย โอ้โห
เขาผมนะ
เฮียแล้วมันมี
ลองเบอร์
เฮ้ยสอนดูหน่อย
ตายอ่ะ
ดูตกโดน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 
เรียกเก็บมา
สวย
เฮ้ยกดคิวกดคิวก่อนมันจากบ้านหลุดนะ
อุ้ยกูตายหลังบ้านหมดหลังบ้านหมดหลังบ้านหมด
พี่ท็อปพี่ท็อปไปดูหลังบ้าน
ไม่ทันแล้วมันไม่ได้ของ
ทันทันทันไม่ต้องห่วงมันทันเว้ยอย่าเพิ่งถอดใจ
ไปเล่นบอลวิ่งไปเล่นบอลวิ่งไปเล่นบอล
อย่าเพิ่งถอดใจดิอย่าเพิ่งถอดใจดิ
ได้อยู่ได้อยู่
ดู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 
ได้ทุบอยู่ได้ทุบอยู่
ทุบมันมา
พี่โจได้ทุบพี่โจได้ทุบ
เปิดเสาให้
ยกนี้ยกทิ้งยกทิ้งยกทิ้งนี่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 เออยกทิ้งเลย เกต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 ขอดูดหน่อยขอดูดขอดูดคนนึงขอดูดคนนึง
นี่นี่นี่ดูดูพี่
เจอกัน
มาครับ
ทิ้งดูดไว้หลังบ้านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาทุกกลับมาทุกกลับมาทุกกลับแพนด้าทุกกลับเฮ้ยมันถูกเราเหลา ทุกคนเราเหลา
ไม่จบไม่จบเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮีย
เราเต็มที่แล้วเราเต็มที่แล้วเราเต็มที่แล้วเราทำสวยแล้ว